คอมดับเองเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้บ่อย และเป็นฝันร้ายของหลายๆ คนการต้องการแก้ไขปัญหานี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ซับซ้อนเกินไปมีหลายวิธีที่สามารถทำเองได้ที่บ้าน และวันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจปัญหาคอมดับเอง และวิธีแก้ไขที่เป็นปัญหาที่พบบางๆ และเราเตรียมเจ็ดแนวทางให้คุณที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างง่ายดาย อาการที่เกิดขึ้น มีหลายรูปแบบของปัญหาคอมดับเอง ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นเหตุการณ์ต่างๆ ได้มีอาการดับแล้ว restart ทันทีหรือดับเงียบ ไม่มีไฟ หรือดับหลังจากอัปเดตระบบปฏิบัติการหรือดับตอน idle และยังมีปัญหาดับวนลูปอีกด้วยทุกอาการนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนอย่างไรก็ตามการรู้จักอาการและสาเหตุ จะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาเหตุของปัญหา คอมดับเองสามารถเกิดจากฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์หรือแม้กระนั้น เกิดจากทั้งสองสิ่งควบคู่กันมีหลายสาเหตุที่ทำให้คอมดับไม่ว่าจะเป็นการเกิดความร้อนเกินไปหรือปัญหา power supply ที่เสื่อมสภาพหรือ RAM HDD SSD ที่ชำรุด หรือการขัดแย้งระหว่าง Driver กับระบบปฏิบัติการหรือแม้กระนั้นก็ตาม Malware ที่ทำงานในเบื้องหลังของระบบทุกสาเหตุนี้ สามารถทำให้คอมดับได้ เจ็ด แนวทางแก้ไขปัญหาคอมดับเอง ตรวจสอบและแก้ไขความร้อนหากคอมมีปัญหาความร้อน เช่นหน้าจอดำแล้ว Restart ทันทีหรือเครื่องรีบูตเองอัตโนมัติ ก็อาจเป็นเพราะ ซี พี ยู หรือ จี พี ยู ที่ร้อนเกินไป ดังนั้นเราสามารถตรวจสอบอุณหภูมิ ด้วยโปรแกรม เอช ดับเบิลยู Monitor หรือ Core Temp และหากเกิน แปดสิบห้า องศาเซลเซียส ก็ให้ปิดเครื่อง และใช้พัดลม หรือ Air Blow Up เป่าฝุ่นออกจากพัดลม และ Heatsink หลังจากนั้นทาซิลิโคน หรือ Thermal Paste ใหม่บน ซี พี ยู และให้เลือก High Performance ที่ Settings เพื่อป้องกัน Power Throttling ตรวจสอบ Power Supply หากเครื่องดับสนิท หรือรีบูตตอนโหลดสูงเช่นเล่นเกม หรือเรนเดอร์วิดีโอก็อาจเป็นเพราะ Power Supply พี เอส ยู ที่จ่ายไฟไม่พอหรือเสื่อมสภาพดังนั้น เราสามารถตรวจสอบด้วยการเสียบปลั๊กเครื่องโดยตรงหรือใช้ พี เอส ยู Tester เพื่อตรวจเช็คแรงดันไฟหากเครื่องดับตอนโหลดสูงเราสามารถเปลี่ยน Power Supply ที่มีวัตต์สูงกว่าเดิม และหากใช้คอมด้วยโหลดสูงๆ แนะนำให้ซื้อ ยู พี เอส Uninterruptible Power Supply เพื่อกันไฟกระชาก ตรวจสอบ RAM และหน่วยความจำหากคอมรีบูตแบบสุ่ม หรือดับกระทันหันก็อาจเป็นเพราะ RAM ชำรุด ดังนั้นเราสามารถตรวจสอบโดย shutdown คอมและถอด RAM ออกมาลองบูตเครื่องแต่ละแถวหากไม่สามารถบูตได้ก็อาจเป็น RAM เสีย หรือมีปัญหาจึงต้องนำไปทำความสะอาดหรือใช้โปรแกรม Memtest แปดสิบหก เพื่อเช็คข้อผิดพลาด และหากมี error เกิน สิบ ก็ต้องซื้อ RAM แถวใหม่มาใส่แทน ตรวจสอบ HDD SSD หากคอมดับ หรือรีบูตบ่อยๆ ตอนโหลดไฟล์ใหญ่ เช่นเข้าฉากเกม หรือเรนเดอร์วิดีโอก็อาจเป็นเพราะ HDD หรือ SSD เสีย ดังนั้นเราสามารถตรวจสอบด้วยการเปิด Command Prompt และพิมพ์ chdskc fr เพื่อสแกนและซ่อม error หากพบ Bad Sectors จำนวนมาก ก็ต้องทำการ backup ข้อมูลทันที และหากต้องการซ่อมก็สามารถอัปเดต firmware SSD ผ่านเว็บผู้ผลิตเช่น Samsung Magician อัปเดตหรือซ่อม Driver หากคอมดับเองหรือรีบูตแบบ random ก็อาจเป็นเพราะ Driver กราฟิกที่ไม่ได้อัปเดต หรือติดตั้งไม่ถูกต้อง ดังนั้นเราสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมเฉพาะที่ใช้จัดการ Driver ของแต่ละค่าย เช่น GeForce Experience หรือ Adrenalin เพื่ออัปเดต Driver ให้อัตโนมัติ หรือใช้ Display Driver Installer D D U ทำการลบ Driver เก่าใน Safe Mode แล้วติดตั้ง Driver ใหม่ จากเว็บไซต์ Official ของแต่ละค่าย ปิด Fast Startup หากคอมรีบูตเองหรือคอมดับเองก็อาจเป็นเพราะ Fast Startup ที่เก็บ System State ใน hiberfile dot sys ดังนั้นเราสามารถปิดได้ โดยเข้าไปที่ Control Panel Power Option Choose what the power buttons do and check Turn on Fast Startup แล้ว Save หรือใช้ C F C Scanner ใน Command Prompt Admin เพื่อซ่อมไฟล์ระบบที่ corrupt สแกนและกำจัด Malware หากคอมดับหรือรีบูตได้ง่ายก็อาจเป็นเพราะ Malware หรือไวรัสที่รันใน Background ทำให้ระบบทำงานหนัก ดังนั้นเราสามารถใช้โปรแกรมป้องกันไวรัส เช่น Windows Defender หรือ Malwarebytes เพื่อสแกนเครื่องหากพบ Malware ก็ลบแล้ว Restart หากคอมยังดับก็ลองเข้า Safe Mode และทำการ install โปรแกรมที่เพิ่งติดตั้งทีละตัวจนกว่าอาการคอมดับเองจะหายไป หากทำทั้ง เจ็ด แนวทางแล้วคอมยังดับก็ลองใช้วิธี Reset Windows โดยไปที่ Settings System Recovery Reset This P C เลือก Keep My Files เพื่อล้าง config โดยไม่เสียข้อมูลหรือส่งเคลม โดยตรงถ้าเป็นเครื่องใหม่ปัญหาคอมดับเองในปี สองพันยี่สิบห้า มีสาเหตุจากสิ่งต่างๆ ได้มากมาย ด้วย เจ็ด แนวทางนี้จะช่วยหาต้นตอและแก้ไขในเบื้องต้นได้แต่ถ้ายังมีอาการก็ลองเช็ค ใน community หรือส่งข้อมูลให้กับ Service Center อย่าปล่อยให้ดับซ้ำๆ เพราะอาจเสียข้อมูลสำคัญได้